สดชื่นจังเลย
สวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อคือเก่าเนาะมื้อนี้สิพาไปถ่ายสิ่งแปลกๆให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะหวังว่าพี่น้องคงจะถูกใจเนาะตอนนี้เฮาก็
แต่เมื่อกี้นี่เนาะคือสิแม่น ตอนนั้น
ถนนหนทางก็ได้ถ่ายมาแล้วเนาะห้างสรรพสินค้าใหญ่ก็ไปถ่ายมาแล้วเนาะแต่ตอนนี้เฮาก็สิ
ไฟแดง ลุย
เอามึงคือไปไฟแดงวะหานี่
ไปรถโอ้ยคนเลยใช่ยัง
เนาะเม็ดๆ สิไปถ่ายสิ่งแปลกๆเนาะนะไปถ่ายก็คือสิไป ถ่ายวัดอยู่ประเทศเวียดนามเนาะ วัดจั่วห่างบ่ เฮาสิไปนี่วัดจั่วห่างเนาะระยะทางก็จะประมาณ3 กิโลเมตรหรือ4 กิโลเมตรแล้วพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากติดตามกันไปยาวๆเด้อว่า วัดนะมันสิมีอัน ธาตุคืออยู่บ้านเฮาบ่หรือว่ามีอันยาคูบ่นะ สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันที่จริงก็อยากไปถ่ายแต่ด้นแล้วเนาะแต่บ่มีโอกาสเนาะแต่มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะมีโอคือเก่าเนาะ5,000ดงคือเก่าเนาะจ้างเด็กมาขับรถนี่นะ
บักหา
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมา ประมาณ2 กิโลแล้วเนาะ หรือว่า3 กิโลกว่าแล้วเนาะ ใกล้จะถึงแล้วเนาะ อีกบ่นานก็จะถึงแหละ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ว่าชาวลาวหรือว่าชาวไทยเนาะหรือว่าชาวโลกทั้งหลายเนาะที่กำลังแบบว่านำใช้ YouTube นี่เนาะ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะตอนนี้ก็คือเก่าแล้วมาครับ
5,000โล
5,000ดงแล้วจ้างค่ารถเนาะ บรรยากาศในยามเช้าๆเนาะอยู่ประเทศเวียดนามเนาะตอนนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็จะ สวยงามแบบนี้แหละบรรยากาศเนาะมื้อนี้ก็จะ บ่มีแสงแดดเนาะและก็มีแต่อากาศที่แบบว่าสดใสเนาะธรรมดาธรรมดาเนาะโอ้ยสดชื่นจังเลยมื้อนี้เนาะโอ้ย หลายคนก็จะแนมมาว่าเฮานี่เป็นบ้าเนาะมันยังขี่รถไปก็เว้าไปนำเอาแล้วบัดนี้ เป็นเรื่องแล้วบัดนี้อ้าว
ยุ่งขี้
แต่ก็อย่ามันเนาะแต่เฮาก็เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักก็บ่เป็นหยังเนาะคือหมอนั่นว่าแหละมันว่าเงินทองคือมายาเนาะข้าวปลาคือของจริงอันนี้เฮาเฮ็ดถึงจะบ่มีคนชอบบ่มีคนดูเฮาก็เฮ็ดไปแต่ละมื้อแต่ละวันนี่แหละเพราะว่าเฮาเฮ็ด ในสิ่งที่เฮารัก เนาะ แล้วก็หรือว่าเป็นสิ่งที่เฮาหลงใหลก็ได้เนาะ เฮ็ดลามกิเนียมไว้ก็แม่นเนาะ ถนนสายนี้ก็พี่น้องก็คงจะจื้อเลยเนาะตอนนั้นที่บ่าวลาวไปเที่ยวตาดเนาะบ่าวลาวก็จะได้ถ่ายและถนนสายนี้เนาะแต่บ่าวลาวถ่ายเป็นวรรคเป็นตอนเนาะถนนสายนี้เนาะแต่มื้อนี้จะถ่าย เต็มเรื่องเลยเนาะจนฮอดวัดเลยเนาะ จนฮอดวัดเนาะ วัดเนาะภาษาลาวก็วัดเนาะ <laughs> แม่นว่ะ
อ้าว
วัดจั่วห่างเนาะคันว่าเป็นภาษาลาวก็จะแม่น แมงเว้ยวัดถ้ำบ่
เออเอิ้นชื่อเลยนะ
ฮะ
ก็วัดนั่นแหละ
ทำได้ห่างเนาะ โอ้โอ้โอ้ไปเว้ย โอ้
ป้าแม่ เห็นมันตีรถแง่มาซิ่งใส่กูแม่มัน
เอ้ยขับรถจนนอนปัดบาดไป นี่บรรยากาศในยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะสวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในประเทศเวียดนามเนาะวันนี้ก็สิมาถ่ายสิ่งแปลกๆประหลาดให้พี่น้องเฮานะครับไปชมเนาะว่าวัดนะมันสิสวยงามส่ำใดแล้วก็มันสิมีอันธาตุบ่คือกับ วัดอยู่ลาวแล้วก็อยู่ไทยเนาะมันจะแตกต่างกันแบบใดเนาะแล้วก็มียาคูอยู่บ่วัดนี่เนาะ ไปติดตามกันเลย Let's go Let's go สิฮอดแล้วเบ้ย ฮอดได้เด้นี่
ยัง
ยังบ่ แต่นานเลยได้ทีบ่ได้ไปเที่ยววัดนี่เนาะแต่กี่มาปีตะบิดเนาะมาอยู่ประเทศเวียดนามบ่าวลาวก็จะได้ไปละครั้งหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้จะมาครั้งที่สองเนาะก็สิจื้อวัดอยู่บ่นี่จื้อทางอยู่บ่ โอ้เขาบูรณะใหม่บ่หรือว่าเป็นจังไดเนาะ เราก็จะติดตามไปเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้องยังบ่แม่นได้มื้อนี้ สิถ่ายยาวๆให้พี่น้องเฮานะครับไปชมเลยเนาะ โอ้เพลงอาบาบเว้ย ไปเด้อ
ทางเลือก
Let's go นำกันเลยพี่น้องเนาะ เสียงฮอดแล้วติ
ยัง
อ้าว คือใกล้แท้ เอามาระยะ3 กิโลกว่าแล้วเนาะยังบ่ถึงเนาะ ตอนนี้ยังบ่ถึงวัดเลย ฝากติดตามกันไปยาวๆเนาะว่าวัดอยู่ในประเทศเวียดนามเนี่ยมันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ แต่หวังว่าจะสวยคือกันกับอยู่ลาวอยู่ไทยแหล้วเนาะ แต่ว่าวัดอยู่อันเวียดนามมันจะแตกต่างกับวัดอยู่ลาวเฮาเนาะเพราะว่าวัดอยู่ลาวเฮาก็จะมียาคูแล้วก็มี จั่วน้อยที่อาศัยอยู่ในวัดเนาะ แต่อยู่ในเวียดนามมันก็จะ อยู่นี่ติ
มีคนขึ้นรถเหรอ
นี่แหละอันตราย
ไปรถนะ
อ้าวเลี้ยวมาแล้วเนาะ นี่แหละสถานที่ที่จะมาถ่ายนะ สวยงามวะเนี่ยเอามาถ่ายกันเนาะ โอ้รถนี่ก็มาเที่ยววัดคือกันบ่ มันขับเขาเลยได้บ่ ได้แล้วเบิ่งนี่เขาเนาะ
ได้
นี่มาเอาสถานที่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็โอ้นี่เริ่มเข้ามาแล้วสวยงามสวยงามเด้นี่ นี่จะมีดอกไม้เนาะ โอ้ พุ่น เฮาสิขึ้นไปบ่อนสูงๆ พุ่นเลยมื้อนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดนี่แล้วเนาะ โอ้ นี่แหละวัดนะ มันจะมีโบสถ์นี่เนาะ โบสถ์ที่นี่ โอ้ พุ่นระฆังใหญ่เนาะ โอ้ กระดิ่งใหญ่เว้ย เอา
รถจอด
โอ้ มีเพลงอีกบาดหนึ่ง คักหลาย โอ้
โอ้ รถจอดใส่เสี่ยว
ไปเรื่อยๆ นะ นี่บ่เขาจอด ถามเบิ่งหมอนี่ จึงนี่ได้บ่ ไปเลย
ฮะ จอดหั่นนะ
เขามาถ่ายอยู่นี่ โอ้ เบิ่งระฆัง โอ้ หอมยังเลย โอ้ ระฆังใหญ่เนาะ พุ่นระฆัง
เมื่อกี้บ่ได้ทราบ บ่ได้ทราบว่าคือ
ตอนนี้ก็เริ่มพูนสิขึ้นไปบ่อนสูงๆ พุ่นแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอีหยังอันนี้เว้ย เขาปลูก โอ้ ดอกไม้งามเนาะ
ฝนตก
โอ้ นี่ หรือว่าสิเป็นถ่ายบรรยากาศรอบๆ ไปทางนี้ ทางนี้ โอ้ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละบรรยากาศนี่ โอ้ นี่ก็จะเป็นอันนี้เขาปลูกดอกไม้เป็นขั้นบันได เอา สิไปอยู่ไสนี่ฝนตก ไป เข้าได้ด้วยนี่ เอ้า อยู่นี่ ออกบ่มี บ่มีทางออกได้นี่ ฝนตกแล้วเว้ย
ไปนั่งพักก่อน
ใช่
เพื่อนพุ่นแหละ
พุ่น โอ้ ตอนนี้ก็อากาศก็ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้อง หาที่หลบฝนก่อน ไปอยู่ไสอะ สุก พุ่น พุ่น อยู่พุ่น ว่าสิได้ขึ้นไปถ่ายอยู่สูงๆ พุ่น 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 นี่บรรยากาศ โอ้ สวยงามเด้พี่น้อง แต่บ่มีธาตุเด้ อยู่วัดอยู่นี่บ่มีธาตุเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเฮ็ดหนองเนาะ
ปลา
หนองปลา เขาเลี้ยงปลา ก็เฮ็ดนี่น้ำมาแต่ภูนี่
โอ้ป่าตะกี้บักหลายตะกี้ไปเสียหมด
คักก็เลย เฮ้ปลาแดง นี่ปลาเนี่ย โอ้ยมาลบพ้นก่อน จับนี่ ย่างนี่เอาจับ <coughs> ใช่ สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาก็สิพาสิขึ้นไปอยู่ทางเทิงนะ ตามบ่าวลาวมาเลยโอเค โอ้อากาศมันก็ ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ ท้าทายมาทางนี้ มันมีนี่น้องปลาเนาะ น้องปลานี่งามเนาะ เฮาสิขึ้นไปพ้นบัดนี้ ขึ้นไปตะเทิงเนาะ มีทางขึ้นอยู่บ่เว้ย
มี
ทางไหน ทางนั้นคือเขาปิดแหละ
ทางนี้ไปบ่ได้ไปทางนี้รถ
เฮ้ย
เออ
อันนี้ก็จะเป็นอาณาสถานที่บูชาเนาะ สถานที่บูชา สวยงามเลย โอ้มีรถอยู่นี่เว้ย
รถขึ้นแม่รถกูเนี่ยนะ
โอ้มีทางขึ้นนะทุก
นี่ไปทางพุ่น
ตะกี้มันมีนะทางขึ้นมัน โอ้เขาไปปลาผาทองอยู่เทิงให้ นี่บ่
โอเคเดี๋ยว
แม่นบ่
ตามบ่าวมิงเราไป
ทุก
บ่ไปซื้อๆ มึงบ่เคยขึ้นไปหรอ
บ่นะ
โอ้
อยู่เทิงพุ่น
นี่ บ่มีทางมีทางเดียวนี่นะไปนะ โอเคเดี๋ยวจะคืนไป
ขึ้นแต่บนนั้นไปทางเดียว
มุมเนี่ยวะ เขาเอิ้นมุมหยังวะนี่
ฮะ
มุมสวยที่สุดมุมจุดใจกลางของแขวงไทยเวียนวะ
ในวัดเนาะ
เดี๋ยวจะคืนเทิงไป
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งข้าวปลูกอันนั้นเนาะ มึงปีนในบ่ มึงอื้อมึงแองนี่
นี่นะไปนี่นะไปใส่ ไปแล้วนะ
คือเท่านี้อันนี้ มีนกแงกแงกมีนกเลย
โอเคทุกคน เดี๋ยวตาม มิงบ่าวลาวไป มิงบ่าวลาวจะพาไป
อยู่ใช่เลย
มึงจะไปใส่คือนี่นะ
มีทางขึ้น
มี พูด สุดภูแหละ
ตามมาตามมา ตากล้องตามมาตัวนี้เด้อ นี่ก็เป็นอานันต์ สถานที่บูชาเนาะ ขึ้นนี่บ่ เฮ้ย
แมน
คนไม่ได้ขึ้นดนนะ
มื้อนี้สิบุกป่า
พูนดิ
สิขึ้นภูไป
ใช่
นี่
นี่บ่
ไปแล้วนะ เออ เขาห้ามอยู่ แต่ว่าไปโลด
ตามมา ตามมา เอ้า มึงอยู่เขายางมาติดสิ คอยคอย
มึงบ่ฮู้ทางออกไปเลยแหละ โอเค เดี๋ยวไปนำกัน พุ้น ตามบ่าวมิงลาวไป
ตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางขึ้นภูเนาะ ลักขึ้นได้
เส้นทางอาจจะเป็นแบบนี้ ปกติเขาห้ามเนาะ แต่ว่าบ่าวมิงลาวมันได้คำขอจาก FC ผู้หนึ่ง
จะมีอยู่คนมา
ผักอีเลิศนี่ โอ้ ผักอีเลิศนี่ สุดยอดเลย
อ๋อ นี่จะแม่นเป็นป่าผักอีเลิศเนาะ ถ้าว่าเฮาสิกินอิหยังบ่จำเป็นต้องไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ จะเด็ดเอาไปได้เลยนี่เนาะพี่น้องเนาะ ผักอีเลิศเนาะ สุดยอดเลย เป็นป่าผักอีเลิศหมด เต็มหมดพุ้น ปีนี้ FC เบิ่ง ตอนนี้เฮาสิขึ้นทางนี้แม่นบ่
แม่น
ตามมาเลย ค่อยไป ค่อยไประวัง
บ่าวมิงพาไปหรือว่าเฮาพาไป บ่าวมิงวะ
ไปเว้ย มีสองทางเลยนี่
เบิ่งซ้ายนี่เด้
ทางนี้แม่นบ่
ทางจะจักมื่นเด้
แม่นอยู่นี่บ่
เออ
ขึ้นฮอดเถิง
ทางมัน คนบ่มีคนขึ้นเลยเด้ บ่มีคนขึ้นรถเลยก็ ทางก็ยากๆ หน่อยหนึ่งแหละ
ถ่ายได้บ่ ถ่ายได้บ่นี่
พุ้น ตอนนี้บ่าวมิงลาว
ขึ้นได้บ่นี่
ได้นะ ฮะ มึงย่านวะ เสี่ยว เสี่ยวมาเอาไหมเสี่ยว ไป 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 ไป
นี่ทาง โอ้ ยากเลย
เอ้า กูขึ้นไกลกันซะนะ
สุดแค่นี้
ยัง สุดยังไม่ยัง โอ้ ไปไหนวะ ทางแม่เขามื่นเลย มื่นนิดนึงเลย มักเลย เดี๋ยวบ่าวอาคาจะพาไป
ฉันมาขึ้นไปยืนบนนั้นแล้วมึงถ่ายเอากูเด้อ ขึ้นไป
ไปใส่
ขึ้นไปวิทย์ก่อน
มาแล้วไหม
เออ มึงขึ้นฮอดเทิงแล้วมึงรอถ่ายกูเด้อ
ตามมาตามมา
ดึงได้หมดสาย
ครับพี่เสือ ลองเอาซ้ำขาเหรอ มันอายนะบอล
อันนี้จะเป็นวงเวียนนะ
ฮะ
วงเวียน
ສະບາຍດີທຸกคนแล้วก็ทุกๆท่านด้วย คือมื้อนี้ คือข้าพเจ้ากับเป็นหยังวะฮะ สบายดีทุกคนแล้วก็ทุกๆท่านด้วย คือ อยู่ที่นี่ก็
เขาเห็นที่เนาะ
ฮะ เขาเห็นกระยาแม่มัน แต่เป็นเรื่อง
ถ่ายเอากูเลยติ มึงไปไงอย่าพาไปติ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้เดินทางขึ้นมาฮอดจุดที่สูงสุดของ วัดแล้วเนาะวัด จั่วห้างเนาะตอนนี้ก็ข้าพเจ้าก็ได้นั่งอยู่เทิงยอดสุด สูงสุดของตัว ของวัดเนาะตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาฮอดที่ทำห้องว่ามัน สูงและก็เสียวขนาดเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นจักไทเป็นหลักเพิ่นนะความสูงเนี่ยเนาะ เบิ่งไปเบิ่งพูดเบิ่งถ่ายมุมด้านล่างเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนสูงสุดนี่เนาะแต่หมู่สิไปสูงสุด สุดอีกพุ่นเนาะ อยู่พุ่นแล้วตัวสูงสุดเนาะแต่บ่าวลาวจะบ่ขึ้นตอนนั้นเพราะมันเสียวมากเนาะแต่ตอนซำนี้ก็เสียวมากๆแหละเนาะ โอ้ความขึ้นมานี่มันตื่นเต้นขนาดเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาฮอดแล้วมันใจสั่น <laughs> ใจสั่นอีหลีได้ มือก็สั่นเนาะ แต่ขึ้นมาฮอดแล้วก็ บ่เป็นหยังเนาะตอนนี้ก็นั่งอยู่นี่แหละ สดชื่นจังเลยเนาะ
อืม
สมัยดีพี่น้องตอนนี้กาบ่าวลาวก็ได้ขึ้นมาฮอด จุดที่สูงสุดในเมืองไทยเวียนเลยเนาะ ตอนนี้ฮะ บรรยากาศอยู่ที่นี่ผู้ร้อนมากพี่น้องร้อนจริงๆเลย
แกเสื้อไหมแกเสื้อไหม
ตอนนี้บ่าวลาวก็ได้ขึ้นมาฮอดนี่เนาะมาผจญภัยที่นี่ความรู้สึกตอนขึ้นมาเนี่ยโอ้ยหัวใจนะวูบวาบวูบวาบเลยมันกระตุกกระตุกกระตุกเลยเนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่ ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงเนาะ พุ่น ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาฮอดเท่านี้มันก็สดชื่นพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าถิ่นเจ้าทานอยู่ที่นี่เนาะ มื้อนี้ก็ลูกหลานได้มารบกวนเจ้าถิ่นเจ้าทานอยู่ที่นี่เนาะ ก็หวังว่าจะให้อภัยเนาะ มื้อนี้ก็ลูกก็จะได้มาถ่ายคลิปวิดีโอสิอัพลงไปอยู่ใน YouTube เนาะ จั่งใดก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทานเด้อ ตอนนี้ลูกก็ได้ขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของตัวเมืองไทเงวียนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สามารถเบิ่งเห็นบรรยากาศอยู่ข้างนอกนี่มันสวยงามดีเนาะ นี่จะเป็นตัวเมืองไทเงวียนเนาะ นี่แม่นเขตนอก ตัวเมืองแท้ๆแม่นทางนั้นเนาะ แต่ลูกบ่ได้ไปถ่ายทางนั้นเนาะ ตอนนี้ฮ้อนอีหลีเนาะ ตอนนี้เนาะ แดดก็ประมาณ 10 โมงแล้วนี่เนาะ 10 โมงปลายแหละ เหื่อ มันร้อนอีหลีนี่ แดดประมาณ 10 โมงมันฮ้อนอีหลีเด้พี่น้องเด้ เบิ่งความสวยงามตัวเมืองนี่เนาะ มัน โอ้ย ความรู้สึกขึ้นมาตอนนั้นมันหัวใจนี่เต้นตุกๆเลย มันหัวใจสั่นเลย แล้วขึ้นมาประมาณกิโลกว่าเนาะ เพื่อสิฮอดจุดสูงสุดนี่เนาะ ประมาณหลักปลายเนาะ ขึ้นมานี่เนาะ ขึ้นมานี่มันสูงที่สุดแล้วอยู่ในนี่เนาะ แต่บ่ฮู้ภูเขาสุพวกนั้น แต่มันอยู่ใกล้เมืองไทเงวียน จะไปบ่ฮอดเนาะ แต่มาฮอดส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจแล้ว ความผจญภัยครั้งนี้ถือว่ามันสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาปู๊ เหื่อแตกเหื่อแตนเลย เหื่อหำย้อยไปเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ฮ้อน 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 โอเค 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 บายบาย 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 มึงปิดละ รวยเด้อ ตอนนี้ก็ ตอนเฮาไปเมื่อกี้นี่เนาะ คือจะแม่นจุดตอนนั้นแหละ บ่อนมีทุ่งพุ้นเนาะ บรรยากาศเนาะ ตอนนี้ก็เงียบสงบดีเนาะ อยู่ในวัดนี่นะ วัดอยู่บ้านเขานี่ส่วนหลายจะบ่มีอันธาตุเนาะ เป็นบ่มีธาตุเนาะ มีแต่โบสถ์เนาะ เป็นอันนั้นบ่อนนี่แหละ มีหอแจกเป็นนี่แหละ มีแต่หอแจกแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็กลับแหละ เมื่อยขนาดเนาะ ผจญภัยครั้งนี้เนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ กลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มาเอารถเฮาเนาะ ปะรถอยู่นี่เนาะ รถก็ปะฟรีเนาะ บ่จำเป็นต้องฝากเสียเงินเนาะ อันนี้จะแม่น อันนี้ดอกไม้เขาเนาะ เขาจะมาปลูกดอกไม้งามๆ สวยๆ ให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ วัดนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็แม่นอยู่เวียดเนาะ นั่นจะเป็นกล้วยไม้เนาะ กล้วยไม้หลากหลายชนิดเนาะ กล้วยไม้เนาะ พุ้น งาม นั่นรถเฮา เอารถแล้วตอนนี้ นี่ อันนี้ก็จะแม่นกล้วยไม้เนาะ สบายดีตากล้อง มี YouTube บ่
มีอยู่
จะได้ YouTube นี่พากไหม
ภาคเต้
พากเลยจะได้
อาคาแล้วก็
อาคาป่ะ
PSL
เนาะสเปล เอามัน A แล้วก็ K เนาะ
K
H
H
A
A
แล้วก็ ยาวางเนาะ P
S
S
L
L อาคาเนาะ